สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับหมอยาข้างบ้านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีโอกาสจะพาคุณผู้ชมมาดูสมุนไพรกลุ่มว่านสักตัวหนึ่งนะฮะ ก็พอดีปลูกไว้ ติดกระถางไว้หลายกระถางอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังงามเลยครับ เคยเสนอไปแล้วหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องทบทวนกันอยู่เรื่อยๆเนาะสมุนไพรตัวไหนถ้าเราไม่ได้ทบทวน มันก็จะหลงจะลืมกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ วันนี้กำลังออกดอกสวยครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ ชมกันเลยครับ สำหรับว่าน ตัวนี้นะครับ บางคนเห็นใบนี้ก็ร้องอ๋อแล้วนะครับ ลักษณะใบคล้ายๆใบตองนะฮะใบมีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะดอกของเขานะครับ นี่เลย เท่าที่พบ จะมีอยู่3สีนะครับ ประมาณ3สี หรือใครเคยเห็นดอกสีอื่นก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็จะมี ดอกออกสีดำนะครับ หรือสีม่วงดำนะครับ แล้วก็ดอกออกสี เขียวนะครับ ส่วนดอกสีขาวนะครับ เป็นดอกที่ หาชมได้ยากนะครับ ผมเคยเอาลองมาปลูกแล้วไม่ติดนะครับ เกิดยากนะครับ เป็นว่านที่ มีความพิเศษและก็แปลกนะครับ <coughs> ปลูกติดกระถางไว้นะครับ บางคนก็ถือเป็นไม้มงคลนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่ควรจะปลูกหน้าบ้านนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณนะฮะ เพราะหน้าตาเขาประหลาดแปลกนะครับ นี่นะฮะ ดอกจะมีหนวดยาวๆเหมือนแมวนะฮะ ตรงนี้นะ ลักษณะปีกดอกคล้ายๆค้างคาวนะครับ ว่านตัวนี้ก็เลยเรียกว่านค้างคาวดำนะฮะ หรือเนรภูสีไทยนะครับ เดี๋ยวดูลักษณะ ดอกกันก่อนนะครับ นี่ลักษณะใบนะใบอ่อนผมเคยเก็บไปกินแล้วนะครับ กินกับก้อยกุ้ง มันจะเป็นลื่นๆเมือกๆขมๆนิดๆนะฮะ อร่อยดี ปลูกไว้หลายกระถางอยู่ครับ กระถางนี้กำลังติด นะครับ กระถางนี้ดอกสวยครับ นี่ฮะกำลังติดดอกเลย นี่นะฮะ จุดเด่นเลยครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ตัวฐานรองดอกเขานะครับ หรือกลีบเนี่ยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ดอกจริงนะครับ ตรงนี้เป็นฐานรองดอก มีความสวยงามนะฮะ เหมือนค้างคาวนะ ส่วนตัวดอกจริงเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ พอติดสักพักหนึ่งเขาก็จะติดฝักนะครับ หรือติดเม็ดอยู่ข้างในนะฮะ เนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นฝักสีเขียว นะ เนี่ยฝักอ่อนนะฮะ ฝักแก่จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ ต้องเอาซ่อนไว้เพราะเลี้ยงหมาไว้หมามันชอบมากัดนะฮะ ตัวนี้ฝักจะเป็นสีม่วงนะครับ ม่วงดำนะ เพาะเมล็ดนะครับผมชอบเพาะเมล็ด นี่นะฮะ ฝักแก่เก็บไปเพาะเมล็ดได้ ติดดอกทั้งปีนะครับติดฝักทั้งปีเลยเนี่ย เฉพาะกระถางนี้ก็มีอยู่3ดอกนะครับ สวย ชอบแสงลำไรนะครับอย่าปลูกตรงแสงจัดไม่งั้นใบจะไหม้หมดนะครับ ใบเขาจะไหม้โดนแดดเผา นี่นะอีกกระถาง2กระถางอันนี้ต้นปลูกไว้นานแล้วเป็นพ่อแม่พันธุ์ต้นเริ่มแก่แล้วครับ อันนี้จะออกเป็นสีเขียวนะครับ เวลาจะใช้ทำยาเราก็ใช้ส่วนของเหง้านะครับ นี่นะฮะ ส่วนเหง้าของค้างคาวดำนะ บางคนก็ถอนไปทั้งต้นนะครับ ไปตากแห้ง ดองเหล้าแถวภาคใต้จะเรียกค้างคาวห้อยหัวนะฮะ ส่วนภาคกลาง จะเรียกเนรภูสีไทยนะครับ หรือชื่อที่เรารู้จักกันดี นิยมเรียกกันก็คือว่านค้างคาวดำนี่นะนี่ส่วนของเหง้า ไอตัวนี้นะครับชอบกัด นี่ กัดใบแหว่งหมดเลยเนี่ย ชิโร่ คิดว่ามันเป็นนอนชาเขียว คราวนี้เรามาดูเรื่องของสรรพคุณทางยากันก่อนนะครับ เกี่ยวกับว่านค้างคาวดำหรือเนรภูสีไทยนะครับ นะ นอกจาก เป็นไม้ประดับที่สวยงามแปลกตานะครับฟอร์มดีนะครับ แล้วก็ ยังกินได้ด้วยนะครับ กินได้กินเป็นผักได้นะครับ รสชาติจะออกขมๆมันหวานนะครับ นี่ ให้ดูดอกสวยๆนะครับ คราวนี้มาฟังเรื่องสรรพคุณทางยากันนะครับ ว่านค้างคาวดำนี่ในตำรับยานี่จะใช้เป็นยาแก้ไข้นะครับ อยู่ในหลายพิกัดนะครับหลายตำรับยาเลยนะครับ นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาแก้ไข้ พวกไข้ออกตุ่มนะครับไข้หัดอิสุกอิสัยนะครับ แก้ร้อนในกระหายน้ำพวกนี้นะครับ นะ อยู่ในยาพวกยาล้อมตับดับพิษนะครับ ตัว ว่านค้างคาวดำนี่ถูกใช้มานานนะครับใช้กันมาแพร่หลายแล้ว นะครับตาม ตำรายาพื้นบ้านต่างๆก็ จะพบเห็นได้นะครับทั่วๆไปนะถามผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็จะบอกตำรับยาได้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ เนรภูสีไทยนะครับหรือว่านค้างคาวดำนี่ก็คืออยู่ในกลุ่มของพวกยาดองเหล้านะครับแบบชาวบ้านนะครับ ใช้ผสมอยู่ในสูตรยาบำรุงกำลังนะครับตัวนี้นะ ใช้ในส่วนของ ทั้งต้นเลยก็ได้นะครับ บางคนนี่ใช้ทั้งต้นเลยนะฮะเพราะว่าทั้งต้นนี่จะมี รสยาจะออกเป็นทางสุขุมนะครับสุขุมเป็นยังไง สุขุมก็คือ ไม่ใช่ยาร้อนนะครับไม่ใช่ยาเย็นนะครับเป็นยาที่อยู่กึ่งกลางนะครับตรงกลางนะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นนะครับจะเรียกว่ายาสุขุมนะครับ ใช้ส่วนของเหง้านะครับ ใช้ต้มดื่มหรือดองสุรานะครับ บำรุงสตรีระหว่างตั้งครรภ์นะครับใช้แก้ความดันโลหิตต่ำนะครับ ใครเป็นความดันต่ำในตัวนี้นะครับ ใช้ได้นะฮะ แล้วก็สรรพคุณเด่นๆหลักๆเลยนี่ ก็คือจะบำรุง สมรรถภาพทางเพศโดยตรงเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด่นๆนะครับที่ใช้ได้เหมือนกันก็คือใช้ทั้งต้นทั้งใบนี่แหละ ต้มอาบนะครับ แก้เม็ดผดผื่นคันตามร่างกายนะครับหรือพวกประดงต่างๆก็ใช้ได้นะครับ นี่ใบแก่จะเป็นสีเขียวเข้มมันอย่างนี้นะครับ ขยายพันธุ์โดยการแยกกอก็ได้นะครับตัดเหง้าเป็นท่อนๆๆนะแล้วก็ไปชำมันก็จะเกิด นะแต่ว่าผมจะชอบเพาะเมล็ดมากกว่าเพราะว่าเพาะทีนึงได้เป็น เกือบ100ต้นนะครับต่อฝักนะ แล้วก็ก้านหนึ่งก็จะออกบางทีเป็นพวงเลยนะครับ 4-5 ผล ก็ได้หลายร้อยต้นอยู่นะครับ สำหรับใครมีติดบ้านก็จะได้รู้สรรพคุณไว้นะครับ ว่านค้างคาวดำนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ